โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปทำหน้ากันค่ะ เนื่องจากว่าเมย์คิดว่าตอนนี้เมย์หน้าบวมมากแบบ ไม่รู้ว่าบวมเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะอ้วนอ้วนอ้วนขึ้นหรืออะไร แต่ว่ารู้สึกว่าแบบอ่ะเราก็ไม่ได้ทำหน้ามานานแล้วนะ รู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ตรงนี้คือแบบหน้าไม่ใหญ่เท่าเดิมแต่ว่ามันมันย้อยอะทุกคนมันย้อยเลยวันนี้ก็จะไปทำหน้าแบบคลินิกที่ประจำที่สุดก็คือนัชยาคลินิกนะคะทุกคน อยู่ไกลมากแต่ว่าฉันก็จะไปก็เลยให้แบบแฟนขับรถไปส่งเพราะไม่อยากไปคนเดียว ไม่อยากไปคนเดียวค่ะ แบบกลัวเพราะว่ามันก็แอบเจ็บนิดนึงอ่ะอืม โอเค เย้ ทำหน้าเสร็จแล้ว วันนี้เมย์โอ้ยเธอขนาดนี้เขาแบบหน้าสดนะเนี่ยหน้าเขายังสวยกว่าเดิมเลย นะ ขนาดเขาหน้าสดเขายังรู้สึกว่าหน้าเขาเรียว ที่ทำไปนะคะมี เอ็น ซี Lip นะคะ แล้วก็ Botox ห้าสิบ ยู ค่ะ แล้วก็มีเขากดสิวให้เราด้วย อันนี้คือบริการเสริมก็ต้องแหงก็แพงอะ แพงอะ เสียดายตังค์จัง ก็คือราคาทั้งหมดที่จ่ายไปก็คือ ให้ถ่าย ให้ถุงทายดีกว่าเขาจ่ายไปเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
ผิด เอาให้ใกล้
เก้าพัน
สรุปนะคะ เมย์จ่ายเงินไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
โคตรถูก
เอ้ย เธอนานๆทีแล้วมันก็สวยขึ้นจริงๆ แล้วมันแบบ มันคือแบบ เขาก็รักหมอคนนี้เธอเขาจะทำยังไงได้ เธอรู้สึกว่าไงว่าเขาหน้าเล็กลง เงินตัวเองเสียดายมากเลยอะ
เออ
โอเคทุกคนก็ถือว่านั่นแหละ ไม่รู้อะความสวยความงามรอกันไม่ได้ คือเอาจริงๆปะเมื่อไหร่ที่เขาแบบทำหน้าปุ๊บนะเขาจะรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นแล้วมันก็จะมีกำลังใจในการทำอย่างอื่น คือมันดีขึ้นทุกๆอย่างอะคือแบบอาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีแต่ว่ามันเหมือนแบบโอเคฉันมันก็เป็นจิตวิทยาที่เธอบอกนั่นแหละ มันสวยขึ้นในทุกๆทางอะว่างี้ <laughs> เนี่ยเสียดายตังค์อะหาตังค์แป๊บไปขายกล้วยต่อ
สำหรับผู้ชมท่านไหนนะฮะที่ยังไม่รู้จักกับกล้วยเกินไปนะครับและเพิ่งมาดู Bitchycooking นะฮะกล้วยเกินไปครับกล้วยน้ำว้าอบไม่ผสมน้ำตาลไม่เชื่อมไม่ชุบหวานจากกล้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาถุงละ สี่สิบเก้า บาท กินแล้วจะต้องติดใจ สิบ ถุงส่งฟรีด้วยนะครับ
ก็ซื้อแบบอาหารมาด้วยเนาะ มาดูกันว่าไม่กินอะไรในแบบมื้อกลางวันนี้นะ ก็คือมี Egg White Crumble นะคะ ของแบบ คือไม่ชอบร้านนี้มาก ไม่ไปแวะร้านกาแฟมาเนาะ ก็แบบเป็น Egg White Crumble แล้วก็มี Smoked Salmon แล้วก็ผักโขมผัดเนยนะคะ มื้อนี้ก็จะ low carb นิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ก็คือราคาไม่แน่ใจแต่ว่าก็แพงอยู่ แต่ว่าคือเมย์ชอบกินร้านนี้มาก ร้านชื่อแบบ Blue Tamp นะคะ ชอบมากๆ กาแฟก็อร่อยมากๆเลยค่ะ จัดการกัน โอ้อันนี้ก็เนยเยอะนิดนึงนะ ก็เอาออกนิดนึง โอ้ หมอทักเมย์ด้วยว่าหุ่นดีขึ้น คือเป็นหมอแบบ เป็นเขาเป็นหมอที่แบบประจำเมย์ค่ะ เหมือนแบบเมย์ก็แบบเจอเขาแบบสามเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่หุ่นดีขึ้นแบบอุ้ยหุ่นดีจังเลยลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารัก โอ้ น่าทานมากเลยค่ะทุกคนไม่ว่าเดี๋ยวเมย์จะเอาอะโวคาโดเพิ่มเข้าไปอีก ว้าว นี่นะคะทุกคน ทุกคนแล้วตอนนี้ก็ตอนบ่ายแล้วนะคะ แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเมย์อ่ะหิวชานิดนึงเมย์ก็เลยจะมาชงชาเนาะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นมุมแบบ มุมน้ำชาของบ้านมีอยู่แล้วนะ ก็คือเหมือนที่บ้านมีกินชา แต่ว่าเป็นชาจีนนะคะ แต่ว่าวันนี้เมย์จะกินแทนแบบ กระแดะกระแดะ ปากซีด วันนี้เมย์ก็จะกินตัวนี้ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้หรอกเมย์เห็นว่ามันอยู่ตรง นี่ แล้วเมย์ก็แบบโอ๊ยน่ากินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวเมย์จะกินอันนี้นะ เพราะรู้สึกว่าเออบ่ายแล้วมันแบบอยากไม่อยากกินกาแฟ คือแบบเพิ่งกินไปเมื่อเช้า ก็แบบเออปกติกินเช้าเลยเหรอกินชาเพิ่มดูเก่า โอ้นี่เป็นของเมย์นะคะเป็นชาซีรอน มันเลอะเทอะอ่ะทำไมมันเลอะอย่างเงี้ย เออเป็นซีรอน afternoon tea นะคะ นี่ค่ะวันนี้มันก็จะทานกับตัวของโรซาลินนะคะ superfood อะไร mini bar นะคะ จริงๆแคลอรี่ก็แอบเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทานในปริมาณที่โอเคนะ มันก็ไม่ได้แบบแย่อะ เป็น superfood นะคะ แล้วก็จะเทถือไว้สองอันอุ๊ย อันนี้คือเมื่อเช้าเขียนอายไลเนอร์ค่ะ เออ อ่ะ สักสอง อ่ะสามแล้วกัน โอเค โอเค พอ อ่ะ พอ แล้ววันนี้นะคะเมย์จะกินข้าวเร็วนิดนึงเนาะ ก็อันนี้แม่บ้านทำ เป็นไก่ทอด ปรุงยังไงเนี่ยอะไรมีอะไรบ้าง
ใส่ปูนางมาน้ำปลา
ใส่น้ำปลานะคะ
ใส่ซีอิ๊ว
น้ำปลาซีอิ๊ว อะไรอีก
น้ำมัน
น้ำมันอะไร
น้ำมันเนี่ยน้ำมันถั่วเหลือง
น้ำมันพืชเหรอ
น้ำมันถั่วโถ
ไม่คีนเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่คีนเลยทุกคน อ่ะ แล้วอะไรอีก
น้ำมันหอยนิดนึง
น้ำมันหอยแล้วทำไมมันสีแดงๆอ่ะ
อันนี้มันใส่ซอสปีญี่ปุ่น
ค่ะแล้ววันนี้ก็จะมีต้มจืดนะคะ
นี่ใส่นี่
อ๋อซอสเผ็ดนะคะซอสเผ็ดอันนี้นะคะ เอออะไรนะยำ hot chicken flavor sauce ค่ะโอเคแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะแต่ว่าชุบแป้งบางๆ ทุกคนน่ากินมาก น่ากินไม่ไหวแล้ว อืม เดินไปไหนนี่ เพราะอันนี้ไม่ได้ทานคนเดียวนะทุกคน อันนี้มีคนอื่นกินด้วย แล้วก็ปกติที่บ้านเมย์ก็จะมีน้ำซุปด้วยนี่คือน้ำซุปก็จะมีกินน้ำซุปตลอด สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็จะไปก่อนนะทุกคนจริงๆอ่ะตอนดึกๆอ่ะเมย์ก็จะบอกเลยว่าเมย์ก็จะกินอีกแต่ว่าโอเคเพราะว่าไม่ถ้าถ่ายหลังจากนี้มันน่าจะไม่สวยแล้วอะไรเงี้ยก็จะจบกันแค่ที่ดินเนอร์เนาะวันนี้เมย์ไม่ได้ออกกำลังกายก็จะให้เห็นว่าแบบเออวันนึงสมมติว่าเมย์ออกไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็ตามนี้แหละทุกคนบ๊ายบาย